สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีข่าวด่วนส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยเพื่อนผมเนี่ยนะครับที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยได้แคปข้อความหนึ่งนะครับที่ทางรัฐบาลญี่ปุ่นได้ส่งไปตาม เอส เอ็ม เอส ของโทรศัพท์มือถือประชาชนญี่ปุ่นทุกคนเลยนะครับว่า missile ถูกปล่อยแล้ว missile ถูกปล่อยแล้วเกาหลีเหนือได้ยิง missile มาแล้วให้ทุกคนอพยพเข้าไปยังตึกหรือไม่ก็ชั้นใต้ดินเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แตกตื่นกันมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการเตือนแบบนี้เนี่ยเข้ามายังโทรศัพท์ของคุณเนี่ยมันแปลว่าเกาหลีเหนือเนี่ยได้ยิงมาจริงๆซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าพิสัยของ missile ลูกนั้นเนี่ยนะครับผมมันจะไปตกอยู่ตรงไหนคือมันอาจจะเป็นการ test ที่ยิงข้ามเกาะญี่ปุ่นไปหรือว่าเป้าหมายของมันเนี่ยอาจจะเป็นญี่ปุ่นด้วยซ้ำซึ่งข้อความนี้เนี่ยนะครับผมถูกส่งมาในเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ตื่นเลยด้วยซ้ำต้องถูกปลุกมาด้วยข้อความแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆทุกคนลองคิดดูว่านอนอยู่เนี่ยแล้วอยู่ดีๆมีเสียงเตือนตื่ดึงตื่ดึงในโทรศัพท์ของเรานะครับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยได้ยิง missile มาแล้วโอ้โหจะคิดยังไงกันล่ะน่ากลัวมากๆเลยนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็ตื่นมาเครียดกันตั้งแต่เช้าเลยถูกไหมแต่พอเวลาเนี่ยนะครับผมผ่านไปประมาณสิบนาทีเนี่ยก็มีข้อความใหม่เข้ามานะครับว่า missile ได้ผ่านไปแล้ว missile ได้ผ่านไปแล้ว missile ลูกก่อนหน้าได้ผ่านไปแล้วไปตกอยู่ในทะเลแปซิฟิกถ้าทุกคนเห็นอะไรผิดสังเกตหรือต้องสงสัยอย่าเข้าใกล้กรุณาไปแจ้งสถานีตำรวจหรือสถานีดับเพลิงใกล้บ้านคุณก็ถือว่าโล่งอกกันไปเลยนะครับผมแต่ก็เป็นอะไรที่เสียวมากๆเลยถูกไหมสำหรับคนที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นในตอนนี้เนี่ยก็อยากให้ระมัดระวังตัวกันนะครับผมแล้วก็ alert ตลอดเวลาหากมีการแจ้งเตือนอะไรแบบนี้โผล่มาในโทรศัพท์เนี่ยนะครับผมก็พยายามเช็คบ่อยๆแล้วก็เตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับทางช่องของเราก็ฝากความเป็นห่วงมาถึงทุกคนด้วยซึ่งก็เรียกได้ว่าไอ้การซ้อมยิง missile ครั้งนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนผันอย่างหนึ่งเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นการซ้อม missile ครั้งแรกของเกาหลีเหนือตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ยิงข้ามประเทศญี่ปุ่นนะครับต้องขอย้ำว่ายิงข้ามนะเรียกว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจและแข็งกร้าวต่อเวทีโลกมากเลยนะครับก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงวันนี้ขอฝากไว้เป็นข่าวสั้นๆที่น่ากลัวมากๆเลยยังไงทุกคนก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆแล้วก็เตรียมพร้อมระมัดระวังตลอดเวลานะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดทางเราเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบายบายครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ